ค่ะ
ผลงานของเธอที่คนไทยมีโอกาสเห็นกับแบรนด์ดังๆมีไหมยะ
ก็คือ Chanel ไงคะอารัวไงติดทั่วลอนดอนเลย
อ๋อชัน
น่าจะประมาณ
อ๋อทั้งลอนดอนเลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
น่า
ต้องยอมรับว่าตอนที่นู่นเนี่ยตอนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยเขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันก็คือใช้จนไม่สามารถทำงานทำการได้เขาเลยต้องโดนส่งตัวกลับมาเมืองไทย
ขณะที่คุยกับพี่ยุ้ยเนี่ยพี่ยุ้ยเขาก็มีอาการทาง
ฮะ
ทางการพูดจาเราต้องพูดความจริงคือเขากลับมาเหมือนไม่ใช่นางแบบระดับโลกแล้วเขากลับมาแบบ
เออก็
มันไม่สวยแล้วอะค่ะ
คือเขาอยู่ต่างประเทศ
เปิ้ลกับพี่ขวัญนะขวัญพี่ลมหลินเนี่ยอยากช่วยยุ้ยพวกเราก็มีการโทรไปแบบว่าเรียรายเงินจากเพื่อนช่วงนั้นเนี่ยคนในวงการแฟชั่นก็เริ่มให้เขาไปถ่ายงานคือเหมือนจากคนที่มีเคยมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะหรือกว่าร้อยด้วยแล้วอยู่ดีทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ความมั่นใจเขาเหลือแค่ห้าแค่สิบ ชีวิตเขาลำบากมากอาจารย์ช่วงนั้นเนี่ยคือเราไม่สามารถได้ใกล้ชิดเขาคือมีช่วงว่าลำบากถึงขนาดต้องไปเป็นพนักงานขายรองเท้าที่เซ็นทรัลเวิลด์
หลังจากเขาโดนจับเธอไปเจอเขาไหม
ยังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ลูกหมีไปเยี่ยมมาแล้วแต่ว่าทางโรงพยาบาลยังไม่ให้เข้าถึง
ค่ะ ก็ได้คุยกับท่านเลขาทางผอ.ค่ะท่านก็บอกว่าพี่ยุ้ยก็กำลังอยู่ในกระบวนการรักษาอีกสักสองอาทิตย์ก็คงจะออกจากโรงพยาบาลได้
ถูกต้อง
สภาพจิตก็อ่อนแออยู่แล้วขาด
ถูกต้อง
ค่ะ
ความเชื่อมั่นพลาดนิดพลาดหน่อยกระแสข่าวในบ้านเราปัจจุบันมันแรงและเร็ว
ค่ะ คนเรามันเจ็บลึกๆอะว่าเขาอะเคยตัวเขาเองเนี่ยเคยดังที่สุดมาแล้วแล้วเขากลับมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างและร่างกายเขาจิตใจเขาไม่ได้พร้อมไงคะตอนนี้เราเจอเขาเริ่มต้นใหม่ก็คือคุยกันเรื่องปัจจุบัน
ใช่ ถูกต้องกับอนาคต
เราก็ช่วยตรงนี้ค่ะกำลังใจการ support ให้ใจเขาเข้มแข็งก่อนเนี่ยเขาถึงค่อยยืนได้
ถูกต้องค่ะ คืออยากให้ทุกคนแบบช่วยเป็นกำลังใจให้เขาอย่าไปโจมตีหรือไอ้เรื่องที่มันผ่านมาก็ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วล่ะเออเรามาช่วยกันสร้างชีวิตใหม่ให้เขาดีกว่า
อืม โอ
ถูกไห้มคะให้เขาสามารถยืนได้ในสังคมให้เขามีที่ยืนให้เขามีหน้าที่การงานให้ให้เขามีความมั่นคงในชีวิต
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง